ประชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดนี้บรรลุถึงอภิรักษ์คิตสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช2564แล้วในเทศกาลเท่นนี้ของทุกปีผู้คผู้คนต่างตั้งความหวังว่า ชีวิตในปีใหม่จะดีกว่าปีเก่าคั้นทบทวนวันเวลาในรอบปีที่ทร่วงผ่านมาเราทั้งหลายย่อมเห็นประจักษ์ว่าสถานการณ์ต่างๆอันก่อให้เกิดความทุกข์ยากได้ถาโถมหลังไหลเข้ามามากเป็นประวัติการณ์แยังคงดำรงอยูดำเนินอยู่ ต่อไปอย่างต่อเนื่องในวาระถลิงจบจึงควรที่ทุกคนจะยกจิตใจให้สูงขึ้นด้วยเมตตาธรรมนำกระแสะความร่มเย็นแผ่ออกไปสู่สมาชิกในครอบครัวมิตรหายเพื่อนร่วมชาติและร่วมโลกนี้อย่างไม่มีประมาณ เร่งประสานน้ำใจกันอย่างจริงจังคอยส่งความสุขให้กันและกันด้วยความเห็นอกเห็นใจเพื่อให้ทุกคนเกิดผัญดีมีกำลังกายและจิตกล,กล้าที่จะสามารถฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรค ให้ร่วงพ้นไปได้โดยสวัสดีปัญหาและโอศัก์ใหญ่ๆโดยเฉพาะในยามที่ชาติบ้านเมืองกำลังจะปัเชิญภาะวะวิกฤตไม่ว่าจะทางความคิดความเห็นความเป็นอยู่หรือโรคภัยไข,ไขเ้เจ็บแต่ถ้าละคนแต,แต่ละตะคนแต่ละฝ่าย ในชาติบานเมืองนั้นนักแน่นมั่นคงในสามัีคีธรรมต่างหวังดีหวังความเจริญต่อส่วนรวมอย่างจริงใจก็ย่อมทำให้วิกฤติการนานาสามารถที่จะคลี่คลายลงได้โดยรวดเดว็วทั้งนี้มีข้อพิจารณาอยู่ว่า ความสำเร็จประโยชน์แห่งสามากรธธรรมย่อมจะบังเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงเมื่อบุคคลแต่ละฝ่ายต่างเจริญเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมและเมตตามโนกรรมต่อเพื่อนร่วมสังคมซึ่งอาจคิดเห็นแตกต่างเริ่มตั้งแต่ผู้แวดล้อม ใกล้ตัวเราในครอบครัวในชุมชนตลอดจนถึงในประเทศชาติขยายวงเรื่อยไปสู่เพื่อนมนุษย์ทุกผู้ทุกนามในโลกนี้ผู้ปรารถนาความสุขในปีใหม่จึงพึงสังวรไว้เสมอว่า การแก้ไขปัญหาของสังคมส่วนรวมควรเริ่มต้นด้วยการปลูกฝังมเมล็ดพันธุ์แห่งความกรุณาเมตตากรุณาต่อผู้คนทั่วไปอย่างสมัวนาให้ยังรากลึกลงไปในจิตใจตนเองคมใจให้ทำเย็น ประดุจจะสายน้ำอดทนปดกลั้นหนักแน่นประดุจจะแผ่นดินคมใจให้ช่ำเย็นประดุจจะสายน้ำเพื่อเพิ่มพูนคือความสามารถสำหรับประงับจับยังความรู้สึกคุนข้องหมองโัวกระทั่งสามารถพลิกผันสถานการณ์ แห่งความร้อนรุ่มให้ผ่านพ้นไปด้วยท่าทีอันเป็นกัลยาณมิตรรู้จักประสานประโยชน์อนุเคราะห์สงเคราะห์สงบและสง่างามแล้วในที่สุดมเมล็ดพันธ์แห่งความเมตตากรุณานั้นจะค่อยๆเติบโตพริดอกออกผล เป็นความกลมเกลียวสมานฉันแพ่กิ่งก้านสาขาแห่งสันติสุขปกคลุมทินฐานบ้านเมืองนั้นให้เป็นรัรมณียสถานได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนขออนุภาพแห่งบัสีรัตนตรยัย และคุณความดีที่ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างสรรค์จงดนบรรดาลความร่มเย็นแก่ประชาชาติไทยยังความชุ่มชื่นเบิกบานพระราชารุไทยแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมพระเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมมวงสานุวงทุกพระองค์เพื่อจักได้สเสด็จสจถิตตำรงทรงเป็นนิ่งขวันดับชัยอยู่ยิ่งยืนดานกับทั้งดนบรรดาลพระศกติกรจงพินโยสโมสรด้วยความสุขกเกษมสารตลอดพุทธจักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้โดยทั่วกันเถิน